ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง สวัสดีครับทุกท่าน ป้างคอมสารคดีคลิปนี้เสนอหนังสือเสียง พระราชบัญญัติการผลิตผลิตภัณฑ์ซีดี พ.ศ. 2548 ภูมิพลอดุลยเดช ปร.ให้ไว้ณวันที่ 22 พฤษภาคม พ.ศ. 2548 เป็นปีที่ 60 ในรัชกาลปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ประกาศว่า โดยที่เป็นการสมควรให้มีกฎหมายว่าด้วยการผลิตผลิตภัณฑ์ซีดี พระราชบัญญัตินี้มีบทบัญญัติบางประการเกี่ยวกับการจำกัดสิทธิและเสรีภาพของบุคคล ซึ่งมาตรา 29 ประกอบกับมาตรา 35 มาตรา 48 และมาตรา 50 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย บัญญัติให้กระทำได้ โดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมาย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติขึ้นไว้โดยคำแนะนำและยินยอมของรัฐสภาดังต่อไปนี้ มาตรา 1 พระราชบัญญัตินี้เรียกว่า พระราชบัญญัติการผลิตผลิตภัณฑ์ซีดี พ.ศ. 2548 มาตรา 2 พระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนด 90 วันนับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป มาตรา 3 ในพระราชบัญญัตินี้ ผลิตภัณฑ์ซีดีหมายความว่าแผ่นบันทึกข้อมูลที่ใช้สำหรับบันทึกข้อมูลโดยวิธีการใดๆที่สามารถจัดถ่ายทอดออกเป็นข้อมูลภาพเสียง หรือทั้งภาพและเสียงได้ในลักษณะต่อเนื่องกันไปและให้หมายความรวมถึงผลิตภัณฑ์ที่กำหนดโดยกฎกระทรวง การผลิตหมายความว่าการทำอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อให้มีขึ้นซึ่งผลิตภัณฑ์ซีดี เจ้าของลิขสิทธิ์หมายความว่าเจ้าของลิขสิทธิ์ตามกฎหมายว่าด้วยลิขสิทธิ์และให้หมายความรวมถึงผู้รับโอนลิขสิทธิ์ หรือผู้ได้รับอนุญาตให้ทำการผลิตงานอันมีลิขสิทธิ์ เครื่องจักรหมายความว่าเครื่องจักรที่ใช้ในการผลิตและให้หมายความรวมถึงอุปกรณ์ของเครื่องจักรตามที่กำหนดโดยกฎกระทรวง เครื่องหมายรับรองการผลิตหมายความว่าเครื่องหมายและรหัสที่อธิบดีออกให้เพื่อแสดงให้ทราบถึงแหล่งการผลิตและผลิตภัณฑ์ซีดี เครื่องหมายรับรองงานต้นแบบหมายความว่าเครื่องหมายและรหัสที่อธิบดีออกให้ เพื่อแสดงให้ทราบถึงงานที่ผลิตขึ้นอันมีลิขสิทธิ์ สถานที่ผลิตหมายความว่าอาคารสถานที่หรือยานพาหนะที่มีเครื่องจักรติดตั้งอยู่ พนักงานเจ้าหน้าที่หมายความว่าผู้ซึ่งรัฐมนตรีแต่งตั้งให้ปฏิบัติการตามพระราชบัญญัตินี้ อธิบดีหมายความว่าอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญา รัฐมนตรีหมายความว่ารัฐมนตรีผู้รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ มาตรา 4 ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้และให้มีอำนาจแต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่ออกกฎกระทรวงและประกาศเพื่อปฏิบัติการตามพระราชบัญญัตินี้กฎกระทรวงและประกาศนั้นเมื่อได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วให้ใช้บังคับได้หมวด 1 การผลิต มาตรา 5 ผู้ใดจะทำการผลิตเมื่อจะเริ่มทำการผลิตให้แจ้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ก่อนเริ่มทำการผลิต เจ้าของลิขสิทธิ์ใดจะทำการผลิตหรือว่าจ้างทำการผลิตให้แจ้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ก่อนเริ่มทำการผลิตหรือว่าจ้างทำการผลิตทุกครั้งเว้นแต่การทำการผลิตหรือว่าจ้างทำการผลิตเพื่อใช้ในการศึกษาเพื่อประโยชน์ในทางราชการเพื่อการสาธารณประโยชน์หรือการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมของชาติทั้งนี้ตามที่รัฐมนตรีประกาศกำหนด เมื่อพนักงานเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งตามวรรคหนึ่งหรือวรรคสองให้พนักงานเจ้าหน้าที่ออกใบรับแจ้งเพื่อเป็นหลักฐานการแจ้งให้แก่ผู้แจ้งในวันที่ได้รับแจ้ง แบบการแจ้ง รายการที่ต้องแจ้งวิธีการแจ้งและแบบใบรับแจ้ง ให้เป็นไปตามที่อธิบดีประกาศกำหนด มาตรา 6 แบบการแจ้งสำหรับผู้ทำการผลิตอย่างน้อยต้องมีรายการดังต่อไปนี้ 1. ชื่อและที่อยู่ ของผู้ทำการผลิต 2. ชื่อและที่ตั้งสถานที่ผลิต 3. รายละเอียดเกี่ยวกับเครื่องจักร 4. รายการอื่นตามที่อธิบดีประกาศกำหนด แบบการแจ้งสำหรับเจ้าของลิขสิทธิ์อย่างน้อยต้องมีรายการดังต่อไปนี้ 1. ชื่อและที่อยู่ของเจ้าของลิขสิทธิ์ 2. ชื่อและที่ตั้งสถานที่ผลิต 3. รายละเอียดเกี่ยวกับงานที่จะทำการผลิตหรือว่าจ้างทำการผลิต 4. รายการอื่นตามที่อธิบดีประกาศกำหนด การเปลี่ยนแปลงรายการตามวรรคหนึ่งและวรรคสอง ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่อธิบดีประกาศกำหนด มาตรา 7 ในกรณีที่ผู้ทำการผลิตมีสถานที่ผลิตมากกว่า1แห่งให้ผู้ทำการผลิตแจ้งการผลิตตามมาตรา 5 วรรคหนึ่งสำหรับสถานที่ผลิตทุกแห่งการย้ายสถานที่ผลิตตามที่ระบุในใบรับแจ้งต้องแจ้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ก่อนวันย้ายสถานที่ผลิตการแจ้งตามวรรคสอง ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่อธิบดีประกาศกำหนด มาตรา 8 ให้อธิบดีกำหนดเครื่องหมายรับรองการผลิตสำหรับผู้ทำการผลิตและเครื่องหมายรับรองงานต้นแบบสำหรับเจ้าของลิขสิทธิ์เพื่อแสดงบนผลิตภัณฑ์ซีดีที่ทำการผลิตโดยผู้ทำการผลิตที่ได้แจ้งตามมาตรา 5 ลักษณะการทำและวิธีการแสดงเครื่องหมายรับรองการผลิตและเครื่องหมายรับรองงานต้นแบบ ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่อธิบดีประกาศกำหนด มาตรา 9 เมื่อได้รับแจ้งการทำการผลิตตามมาตรา 5 วรรค 1 ถูกต้องครบถ้วนแล้วให้อธิบดีออกเครื่องหมายรับรองการผลิตให้แก่ผู้ทำการผลิตโดยเร็วเพื่อใช้แสดงบนผลิตภัณฑ์ซีดีและให้ทำการผลิตได้นับแต่วันที่ได้รับเครื่องหมายรับรองการผลิต เมื่อได้รับแจ้งการทำการผลิตหรือว่าจ้างทำการผลิตตามมาตรา 5 วรรค 2 ถูกต้องครบถ้วนแล้ว ให้อธิบดีออกเครื่องหมายรับรองงานต้นแบบให้แก่เจ้าของลิขสิทธิ์โดยเร็วเพื่อใช้แสดงบนผลิตภัณฑ์ซีดี และให้เจ้าของลิขสิทธิ์ทำการผลิตหรือว่าจ้างทำการผลิตได้นับแต่วันที่ได้รับเครื่องหมายรับรองงานต้นแบบการออกเครื่องหมายรับรองการผลิตและเครื่องหมายรับรองงานต้นแบบ ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่อธิบดีประกาศกำหนด มาตรา 10 ผู้ทำการผลิตมีหน้าที่ต้องดำเนินการดังต่อไปนี้ 1. แสดงใบรับแจ้งการผลิตไว้ณที่เปิดเผยณสถานที่ผลิตตามที่ระบุไว้ในใบรับแจ้ง 2. จัดทำบัญชีแสดงจำนวนปริมาณการผลิตการขายการจำหน่ายและการมีไว้ในการครอบครองซึ่งผลิตภัณฑ์ซีดี ที่ทำการผลิตโดยให้มีข้อความรายการและ ระยะเวลาที่ต้องลงรายการในบัญชีตามแบบที่อธิบดีประกาศกำหนดมาตรา 11 ผู้ทำการผลิตมีหน้าที่ต้องทำและแสดงเครื่องหมายรับรองการผลิตและแสดงเครื่องหมายรับรองงานต้นแบบตามมาตรา 8 วรรค 2 มาตรา 12 เจ้าของลิขสิทธิ์มีหน้าที่ต้องทำเครื่องหมายรับรองงานต้นแบบตามมาตรา 8 วรรค 2 มาตรา 13 ห้ามผู้ใดใช้เครื่องหมายรับรองการผลิต เว้นแต่เป็นผู้ทำการผลิตที่ได้แจ้งการผลิตตามมาตรา 5 วรรค 1 และได้รับเครื่องหมายรับรองการผลิตตามมาตรา 9 วรรค 1 ห้ามผู้ใดใช้เครื่องหมายรับรองงานต้นแบบ เว้นแต่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ที่ได้แจ้งการผลิตหรือว่าจ้างทำการผลิตตามมาตรา 5 วรรค 2 และได้รับเครื่องหมายรับรองงานต้นแบบตามมาตรา 9 วรรค 2 หรือเป็นผู้ทำการผลิตที่รับจ้างทำการผลิตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ที่ได้แจ้งการผลิตหรือว่าจ้างทำการผลิตตามมาตรา 5 วรรค 2 และได้รับเครื่องหมายรับรองงานต้นแบบตามมาตรา 9 วรรค 2 มาตรา 14 ในกรณีที่ผู้ทำการผลิตเลิกกิจการหรือไม่สามารถทำการผลิตต่อไปได้ไม่ว่ากรณีใด ให้ผู้ประสงค์จะทำการผลิตต่อไป แจ้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ตามมาตรา 5 ภายใน 30 วันนับแต่วันที่ผู้ทำการผลิตเลิกกิจการ หรือไม่สามารถทำการผลิตต่อไปได้ ในระหว่างระยะเวลาตามวรรคหนึ่งให้ถือว่าผู้ทำการผลิตเป็นผู้แจ้งตามมาตรา 5 มาตรา 15 ห้ามผู้ใดปลอมหรือเลียนเครื่องหมายรับรองการผลิตหรือเครื่องหมายรับรองงานต้นแบบเพื่อให้ผู้อื่นหลงเชื่อว่าเป็นเครื่องหมายรับรองเช่นว่านั้น หมวด 2 เครื่องจักรและเม็ดพลาสติกหรือวัสดุอื่นใด มาตรา 16 ผู้ใดได้มาหรือมีไว้ในครอบครองซึ่งเครื่องจักรต้องแจ้งต่ออธิบดี ภายใน 30 วันนับแต่วันที่ได้มาหรือมีไว้ในครอบครองการแจ้งตามวรรคหนึ่งให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่อธิบดีประกาศกำหนด มาตรา 17 ผู้ใดจำหน่ายจ่ายโอนเครื่องจักรต้องแจ้งต่ออธิบดี ภายใน 7 วันนับแต่วันที่จำหน่ายจ่ายโอน ความในวรรคหนึ่งให้ใช้บังคับแก่กรณีที่เครื่องจักรพ้นจากการครอบครองของผู้ครอบครองตามมาตรา 16 โดยประการอื่นไม่ว่ากรณีใด การแจ้งตามวรรคหนึ่งให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการ และเงื่อนไขที่อธิบดีประกาศกำหนดมาตรา 18 ผู้ใดได้มาหรือมีไว้ในครอบครองซึ่งเม็ดพลาสติกหรือวัสดุอื่นใดอันเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตต้องแจ้งต่ออธิบดีถึงประเภทชนิดปริมาณและสถานที่เก็บเม็ดพลาสติกหรือวัสดุอื่นใดนั้นภายใน 30 วันนับแต่วันที่ได้มาหรือมีไว้ในครอบครองประเภทชนิดปริมาณเม็ดพลาสติกหรือวัสดุอื่นใดที่ต้องแจ้งตามวรรคหนึ่งและหลักเกณฑ์วิธีการในการแจ้งให้เป็นไปตามที่อธิบดีประกาศกำหนดหมวด 3 พนักงานเจ้าหน้าที่มาตรา 19 ในการปฏิบัติหน้าที่ตามพระราชบัญญัตินี้ให้พนักงานเจ้าหน้าที่มีอำนาจดังต่อไปนี้ 1. เข้าไปในสถานที่ผลิตในระหว่างพระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตกหรือในเวลาทำการผลิตของสถานที่ผลิตนั้นเพื่อตรวจสอบใบรับแจ้งเครื่องจักรเม็ดพลาสติกหรือวัสดุอื่นใด อันเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตตลอดจนเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องที่อาจใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินการกับผู้กระทำความผิดตามพระราชบัญญัตินี้ 2. สั่งให้บุคคลใดๆมาให้ถ้อยคำหรือให้ส่งสมุดบัญชีเอกสารหรือหลักฐานอื่นในกรณีที่มีเหตุอันควรเชื่อว่าถ้อยคำสมุดบัญชีเอกสารหรือหลักฐานดังกล่าวอาจมีประโยชน์แก่การค้นพบหรือใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิสูจน์การกระทำความผิดตามพระราชบัญญัตินี้ มาตรา 20 ในการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา 19 ให้พนักงานเจ้าหน้าที่แสดงบัตรประจำตัวต่อบุคคลที่เกี่ยวข้อง บัตรประจำตัวตามวรรคหนึ่งให้เป็นไปตามแบบที่รัฐมนตรีกำหนดโดยประกาศในราชกิจจานุเบกษา มาตรา 21 ในการปฏิบัติการตามพระราชบัญญัตินี้ให้พนักงานเจ้าหน้าที่เป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญาหมวด 4 บทกำหนดโทษ มาตรา 22 ผู้ใดไม่ปฏิบัติตามมาตรา 5 วรรค 1 มาตรา 7 วรรค 1 หรือวรรค 2 ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือปรับไม่เกิน 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา 23 ผู้ใดไม่ปฏิบัติตามมาตรา 5 วรรค 2 ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน 200,000 บาท มาตรา 24 ผู้ใดไม่ปฏิบัติตามมาตรา 10 วงเล็บ 1 ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท มาตรา 25 ผู้ใดไม่ปฏิบัติตามมาตรา 10 วงเล็บ 2 ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน 100,000 บาท มาตรา 26 ผู้ใดไม่ปฏิบัติตามมาตรา 11 ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือปรับไม่เกิน 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา 27 ผู้ใดไม่ปฏิบัติตามมาตรา 12 ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน 200,000 บาท มาตรา 28 ผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา 13 ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีหรือปรับไม่เกิน 600,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา 29 ผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา 15 ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 5 ปีและปรับตั้งแต่ 100,000 บาทถึง 1 ล้านบาท มาตรา 30 ผู้ใดไม่ปฏิบัติตามมาตรา 16 หรือมาตรา 17 ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือปรับไม่เกิน 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา 13 ผู้ใดไม่ปฏิบัติตามมาตรา 18 ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือนหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา 32 ผู้ใดขัดขวางหรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของพนักงานเจ้าหน้าที่ซึ่งสั่งตามมาตรา 19 ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือนหรือปรับไม่เกิน 50,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา 33 ผู้ใดแจ้งตามมาตรา 16 หรือมาตรา 17 โดยแสดงข้อความอันเป็นเท็จต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือปรับไม่เกิน 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา 34 ผู้ใดแจ้งตามมาตรา 18 โดยแสดงข้อความอันเป็นเท็จต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือนหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับมาตรา 35 ความผิดซึ่งมีโทษปรับสถานเดียวถ้าผู้กระทำความผิดยินยอมชำระค่าปรับในอัตราอย่างสูงต่ออธิบดีให้ถือว่าคดีเลิกกันตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 36 ในกรณีที่นิติบุคคลกระทำความผิดตามพระราชบัญญัตินี้ให้ถือว่ากรรมการหรือผู้จัดการทุกคนของนิติบุคคลนั้นเป็นผู้ร่วมกระทำผิดกับนิติบุคคลนั้นเว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าการกระทำของนิติบุคคลนั้นได้กระทำโดยตนมิได้รู้เห็นหรือยินยอมด้วยมาตรา 37 ผู้ใดกระทำความผิดต้องระวางโทษตามพระราชบัญญัตินี้เมื่อพ้นโทษแล้วยังไม่ครบกำหนด 5 ปี ได้กระทำความผิดต่อพระราชบัญญัตินี้อีกต้องระวางโทษเป็น2เท่าของโทษที่ศาลกำหนดไว้สำหรับความผิดครั้งหลังมาตรา 38 วงเล็บ มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ 30/2548 ลงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2548 วินิจฉัยว่าร่างพระราชบัญญัติการผลิตผลิตภัณฑ์ซีดี พ.ศ. เฉพาะมาตรา 38 เป็นอันตกไป มาตรา 39 ให้ศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ มีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีตามพระราชบัญญัตินี้ บทเฉพาะกาลมาตรา 40 ผู้ใดทำการผลิตอยู่แล้วในวันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับหากประสงค์จะทำการผลิตต่อไป ให้แจ้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ตามมาตรา 5 ภายใน 30 วันนับแต่วันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ หากพ้นระยะเวลาดังกล่าวต้องระวางโทษตามมาตรา 22 มาตรา 41 ผู้ใดได้มาหรือมีไว้ในครอบครองซึ่งเครื่องจักรอยู่แล้วในวันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับให้แจ้งต่ออธิบดีตามมาตรา 16 ภายใน 30 วันนับแต่วันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับหากพ้นระยะเวลาดังกล่าวต้องระวางโทษตามมาตรา 30 และหากแจ้งโดยแสดงข้อความอันเป็นเท็จต้องระวางโทษตามมาตรา 33 มาตรา 42 ผู้ใดได้มาหรือมีไว้ในครอบครองซึ่งเม็ดพลาสติกหรือวัสดุอื่นใดอันเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตอยู่แล้วในวันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับให้แจ้งต่ออธิบดีตามมาตรา 18 ภายใน 30 วันนับแต่วันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับหากพ้นระยะเวลาดังกล่าวต้องระวางโทษตามมาตรา 31 และหากแจ้งโดยแสดงข้อความอันเป็นเท็จต้องระวางโทษตามมาตรา 34 ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ พันตำรวจโททักษิณชินวัตร นายกรัฐมนตรี หมายเหตุ เหตุผลในการประกาศใช้ พระราชบัญญัติฉบับนี้คือ โดยที่ปัจจุบันการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาในประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาการละเมิดลิขสิทธิ์ในรูปแบบผลิตภัณฑ์ซีดีได้ทวีความรุนแรงจนกระทั่งกลไกของรัฐ ที่มีอยู่ไม่สามารถที่จะควบคุม หรือป้องปรามการละเมิดดังกล่าวได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงเห็นสมควรมีมาตรการกำกับดูแลการผลิตผลิตภัณฑ์ซีดี โดยการกำหนดขั้นตอนการแจ้งการผลิตสำหรับผู้ที่ประสงค์จะประกอบการผลิต การครอบครองเครื่องจักรที่ใช้ในการผลิต ตลอดจนการรายงานปริมาณและสถานที่เก็บวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิต ซึ่งมาตรการดังกล่าวจะช่วยเสริมสร้างกลไกการป้องปรามการละเมิดลิขสิทธิ์ให้มีประสิทธิภาพและเป็นระบบมากขึ้น รวมทั้งจะทำให้การจัดเก็บภาษีอากรได้ผลเต็มที่ ทั้งจะทำให้ผู้ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตผลิตภัณฑ์ซีดีดำเนินการผลิตสินค้าที่ถูกต้องตามกฎหมาย จึงจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัตินี้